เช้ามาเราจะมีความสุขกับการ รดน้ำต้นไม้ ปลูกผักปลูกนู่นปลูกนี่ <laughs> ชีวิตจะมีความสุขได้อยู่กับต้นไม้เนี่ย ว่างจากงานวานไทย จะร้อยมาลัยใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เป็นไงอารมณ์ดี เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่ง นุ่งผ้าถุงไทยเดิม หน้าสวย ด้วยแดดแรง แก้มแดง อ้าวเป็นไงล่ะอ๋อมันม้วนมันพันมันหัก ไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อ ดินสอพอง เพราะไหมจ๊ะ ช่างขยันการเรือนมีแช่เชือนหน้าที่สิ่งที่ดีที่ ควร เจ้าถนอมอ้อมนวลหอมหวนเมื่อลำทุ่ง หนุ่มก็มุ่งหมายปอง ค่ำลง ก็เข้าเรือน ฟังแม่เตือน ให้ไตรตรอง หากมีชายไม้ปองระวังเจอของเหลือเด่น อีอี แม่ดอกบัวที่อยู่ในสระ <laughs> พอไหมล่ะ จะบานคอยพระหรือบานคอยเนน ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ ตอนเย็นเย็น คอยได้ไหมคนดี พอละเลิกจบ รดน้ำเสร็จแล้วไปละอารมณ์ดี